ก็เปิดตัวและวางจำหน่ายกันไปแล้วนะครับสำหรับ Oppo Reno สี่ นะครับ มือถือสเปคจัดเต็มที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี ห้าจี ของค่าย Oppo นะครับ วันนี้เราเลยจะพามาดูสเปคกันนะครับ ว่ารุ่นนี้นะครับให้อะไรมาบ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับสำหรับ Oppo Reno สี่ นะครับ ก็เปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับหน้าจอรุ่นนี้นะครับให้มาที่ ห้าจุดสี่ นิ้วความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ค่าความละเอียดหน้าจอ สี่ร้อยเก้า พี พี ไอ สำหรับหน้าจอของรุ่นนี้นะครับให้มาเป็น AMOLED ยี่สิบสี่ บิตนะครับ เป็นจอ Punch Hole Display หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้านั่นเอง กล้องหลังนะครับให้มาที่ สี่ เลนส์ ส่วนความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้าน แปด ล้าน สอง ล้าน แล้วก็ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์ ส่วนกล้องที่ให้มาเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ ใช้เป็น Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง ใช้ชิปเซตทางฝั่งของ Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa-Core นะครับ ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ใช้เป็น Adreno หกสองศูนย์ ส่วนพอร์ตใช้เป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะครับ และรุ่นนี้นะครับก็รองรับ Face ไอ ดี นะครับ รูหูฟังของรุ่นนี้ให้มาที่ สามจุดห้า มิลลิเมตร Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง เพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ สำหรับสีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับสำหรับราคาเปิดตัวของรุ่นนี้ก็เปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็ลองไปเข้าไปเล่นแล้วก็สอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ที่ศูนย์บริการนะครับ หรือว่าร้านค้าที่วางจำหน่าย และหากข้อมูลตกหล่นไปหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ